เออมื้อแลงเมนูป่นกบบ่ ยิ้มเจ้าสิมากินข้าวนะมันยายแปรบ่ ฮะ นั่นน้ำหมักหม่ำ โอ้
เถื่อนนี่ฮะ
สิไปเยี่ยงยังอะน่ะ
มันบ่ได้อบได้เนี่ยหาเฮ็ดยองเพียนน่ะ ฮุดเกียร์ฮุดเอา
เออโตกับยิ้มสิเผาเที่ยง เบิ่งพี่น้องการใช้ชีวิตอยู่สวนหมักโมนะพี่น้อง
อืมมันบ่ได้มันบ่ได้ปีแม่ มันเดียวกัน มันมันปีแม่มันได้
ต้องปีนต้องปีนบ่กวนเลยแม่นบ่
โอ้ยเป็นลูกว่าเป็นแม่มัน พกไว้มันยุ่มไว้น้ำไหลออกมา
มามาพี่
เป็นที่พื้น มันว่าอัน หูเฮาจอน่ะอากาศมันที่ชุ่มอยู่พื้นนี่ขึ้นมาคือกัน ชุ่มอยู่นี่
ทำแล้วก็จักไปเลาะอิหยังนี่ก็ได้
จักบ่มีเวียกมีงานมาปีนทงหมกโม่นี่ น่าสิได้กินได้หยำนี่ ไปหาเลาะอยู่ ว่าพึ่งภาวะภาวะ
ลงมาเพื่อแตงแบบบักแม่
ว่าพึ่งใต้พึ่งเหนืออยู่
นี่กินแตงเล่นไม่ใช่ได้เฮ้ยของหยามเด้อ
มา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 
มาได้ค่ะจะได้เงินอัดฉีดนะ
แรงละคุดคุ้มนะ
อืม
ได้เวลาได้คำนะนี่ผู้ที่เฮ็ดจะได้นี่
โอ้ยแต่หมอลำเรื่องเขายังเจ็ดแปดโมงเขาจัง
โอ้
เป็นกระสือบ่เดี๋ยวนี้นะเฮ้อ
ขนาดเจ็ดแปดโมง
แต่หมอลำเรื่องเขายังเจ็ดแปดโมง
โพดโพ
ไปนอนยามไหนบาดนี่
นั่นเรื่องกินไปเลย
เราเฮ็ดข้าวเดียวก็จะไปแหละ จะแล้วแล้วน่ะ
อ่าช่วยเขา
น้อยเขาล่ำทอดแจ้ง
บ่ทันได้หากระสอบ
ล่ำเรื่อง
นอนกลางดินกินกลางหญ้าของแท้เด้อพี่น้องนี่โอ้ ช่วยเขาค่าหวดเลยเราเห็ด เจ้าคือสิมักอยู่ดอกเนาะยายอยู่แบบนี้เนาะ มักบ่ยาย
เยอะมาก
นี่นี่
อืมคันอยู่แบบนี้น่ะถือใจแล้วเนาะ คนบ่คนมักอยู่ป่าอยู่ดงอยู่ตามไหนาเนาะตามดินกินตามหญ้า
มาตามหากระสอบ
อืม
ตามหาไม้กระด้ามใหม่ มาสร้างครอบครัวใหม่
โอ้
<laughs> โยกง่าย แต่น่ะป้าว่าให้ลูก
อืม เจ้าก็เล่ร่อนไปแบบนี้ ถ้ามันได้มันดีทุกปีต้องเป็นแบบนี้ได้อบัดนี้ เล่ร่อน
มา ลืมแช่มวยสุยอย่ามันเลยเนาะ
อืม แต่อย่างนี้ดอกหักกะขี้แขวเขาเจ้าหาและพูดปวดใช่สารไปแล้วก็พูดปวดผู้เฒ่าเขาเจ้าสาร
ลืม
ก็จะใส่ปากพ่นน้ำได้พี่น้องสารมวยบ่สารทิพเขาบ่เขาจะผิวน้ำ สารไปบ่ได้พ่นพูดใส่สารไปบ่ได้พ่นพูดใส่เขาสั่งเขาเจ้าได้ว่าซื้อมวยใหม่ซื้อทิพเขาใหม่นะให้แส่น้ำเขาสิเฮ็ดใช้มื้ออื่นแล้วต้องแส่ว่าแต่มื้อนี้แส่แล้วก็พัดสไลด์คักแน่ เอาขี้แขวคนเฒ่าออกเขาว่า
ลืมลืมให้เสียจองมาให้เคยสวยจอง สวยจองให้ตัก
ลงยิ้ม ลงหมอกูสิลกคนมึงปิ้งสุบกหมามกิน
เมืองเมืองมาสิลวก นับ
เก็บลุงไพ่นี่นะ
ป้าสิต้มกบ
เมนูแรงว่าติ
อย่าใส่มันนะนะ
ถือใจแม่ยายแปรพี่น้องเอ้ยมาอยู่เนี่ยนี่ นอนตามดินกินตามหญ้าเราหมากแห้งแบบนี้พี่น้อง
ที่นอนน้ำบักยิ้มมานี่นะนอนน้ำบักกันอันนี้
มัม มัม ยังบอกว่ามัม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 อยู่
หดเฮ้ยหดหด
อย่าไป
ไปทำไพ่ไปดู ไปอยู่ทางไพ่ สบายสิว่า ดุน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 
อัน
ไม่ไม่
คู่ตัวนี้นะสามแนวเด้อ
มาอยู่อยู่ข้างหน้า
มันบอกพอ
เฮ้ยอย่าเห็ดดิ
มันบอกพอก็ได้นะหากได้มาบ่หลาย
ดีไหม บัว
ตัวน้อยนะ
นี่สิไหม
แต่มาโตอัน
เดี๋ยวนี้หน่อยรู้แล้ว
หลายอันไปต่อย
รออยู่ใช้แน่
ต่อกลาง
แนวพุ่นแล้วก็ไปไปเลย
อย่าจูดนะวะ
เฮียนเบิ่งแรกกันไหน
มัน
นี่ดัง
เบิ่งยามมื้อแลงป้าเขียวกุ้มมันคงมันสิกินพุยดอก กินพุยยามมื้อแลงให้เพิ่น
อย่าจูดนะวะ
อืม
เขียวขึ้นเลยแล้วยามมื้อแลงน่ะ
บ่จักภาษาบ่
อืม
ดูนะ ต้องอยู่ดังไพ่ดี
เขียวต่างหมู่ได้เพิ่นกินพุยยามมื้อแลง เห็นเห็นของบุญดอกประมาณ
โอ้ นี่
อืม
ก็จะจึงจะอะจะจึง
โอ้ยมันเป็นยังไง
มาประจอยเจ้าก็ห้ามเฮ็ดเรียนหลัดกันเรียนเนี่ย
ฮะ
หลัดกัน ให้ไว
ว้า
อย่าซ่า
ว
กับผับตอนมันบ่ทันได้เนาะ
เอาแป้งเอาแป้ง
ครับ
ตอนบ่ทันได้น้ำนะ
บ่ครับตอนบ่รดน้ำบ่ได้
บ่ได้มันบ่ลงบ่ติด
โอ้ย
ผมบ่เอาถุงยางแบบแบบบ่มีหูนะ
ทิมใส่แล้วนะ เอาวะ
แนวนี้เอาได้เรื่อง
ได้ในเวลาจะหิวไปนี่
มาคุณห่อเด้อ
โจมมาแล้วเฮ้ย
บ่มีอยู่มันก็แล้วแล้ว
สิไปโจมนะไรนอ
เอาไปส่งไปหาคุ้มบ่นี่มันเนี่ย
ใส่เล็กแล้วก็ปรับบ่โลด
โอ้ยอย่าสลาดเกินพวกเขาเคยเห็ดหลาย
ยัง
<laughs>
บ่อย่าจอยขี้แหงเงี้ยมาแรงขี้สะบอนเอ้ย
โอ้ย
อืม อืม
มาแรงเลยคุดคุ้มเด้อ
เออเออ
ได้บ่สองไห้
ฮะ
เห็ดน้ำลูกน้ำล้านนี่แล้วแต่พอได้กินได้หยำ
ได้บ่สองไห้
ให้ก็นอนอยู่ซื่อๆแต่ว่า
ยังไงมันสีดำ
ยังก็
บ่ได้ที่สองไห้
โอ้ยบางเถื่อเด้อคันเฮ็ดขึ้นพระแจ้ง
<laughs>
ให้เข้าใจได้
เอาวะ
เฮ็ดเออนั่นน่ะ สองไห้ไทยว่าไห้เลยนะ
กินอะไรลูก น้ำเสียง
อ๋อ
บ่เข้าใจภาษีเฮ็ดอะไรสนะเฮ็ดขี้ข้านบ่
เพราะว่าจะให้แล้วเลย
เฮ็ดขี้ข้านแล้วก็ไปแล้วเนาะ
ให้ให้
ฮะ
ขึ้นไปเจ้า
เฮ็ดขี้ข้านแล้วก็ไปแล้ววะ
ห่วย
เอาดอกไม้มาเจอ
มันกันเด้อๆเด้มันกัน
ครับ
ขุดคุ้มแล้วก็สิซื้อมาให้ไว้ให้ทงหนึ่ง
ฮะ
เอาบ่
บ่เอาอีกได้ตัวนั้นว่าจะคุ้ม
ว่าหมกบอกหมกโมกเฮ็ดหยังให้ข่อยแล้วก็สิซื้อมาให้ทงหนึ่ง
คุ้มคุ้มแล้วจะมา เอาไปเฮ็ดใหม่ตัวหนึ่งครับ
เจ้าเว้าหยังกันเด้อเนี่ย
ผมบ่เอาอีกแล้วอันนี้
ซื้อมาไว้ให้ทงหนึ่งโลด
<laughs>
ไม่เผาชวน
อืม
เออ
เฮ็ดเวียกอยู่
โธ่มันบ่ถืออันอันถุงถุงผ้าไฟบ่
ห่วย
น้องพาไปกับข้อขาดแล้วบ่ได้หนาได้ล้างหยัง
สิบ่ให้เบิดสิให้มื้อหนึ่งสิบโต
หลายคนกันได้
คำมืดพี่น้องเอ้ยทุ่มเท
โอ้
ทางห้อง
พี่น้องเอ้ย
เพิ่นเพิ่นก็กินหวานนี่บ่ได้ก็ได้
สูงได้ ง่ายคือกันหน้านี่แหละ
ว่า
เว้ายังไปก็แม่นเว้าหยอกกันเด้อพี่น้องเว้านัวหัวม่วนซื่อเด้อพี่น้องเด้อ
หน้านี่แหละ เนี่ยมันนั่นไหม
โอ้
เว้านัวหัวม่วนซื่อๆพี่น้องเอ้ย
อืม มันเขาอยากเพิ่นคือกันได้
เผยปากทงมันพี่น้อง คำมืด
ยังยัง ยังลงมือ
ทุ่มเทพี่น้องเอ้ยเฮ็ดหยังก็ต้องทุ่มเท ทุ่มเททั้งแรงทั้ง
มันเป็นก้อนเขามันคายงวดเดียวเด้
หมอโปะกบเจ้าใหม่ๆเลยบ่ยาย
ยัง ยังไร
เปียกไม่ใช่อย่างนี้เลือกเอาแค่เดินเดินเดินเนี่ย
นี่คือมันเลี้ยงทำเป็นง่ายเลย
ปะเฮ้ยเฮาก็ดีเมื่อปะ
ตัวมัน
บ่แล้วก็เฮ็ดแนวใด
ป้าแล้วแล้วป้าเราเย็ดดอก
อืม อีร้อยอะแล้ว
บ่แล้วลงมัน
หมดแล้วพอเอาอันนั้นกวมแล้วเถ่าเด้อ
ไม่อยากจะไปหาขุดต่อ
ขาตั้ง
เออผ่าต้องคุ้มแล้วก็โคกเลย
มื้อแลงนี่สิขุดตัวคุ้มนะพ่อเฒ่าพ่อเฒ่าตัวนั้นน่ะ
ว่ายพุดแล้วเว้ยเนาะ
ขุดแล้วเว้ยเดี๋ยวนี้แจ้งเรียนกินไปขุดโท
นี่มาเถ่า
ฮะ
สิไปทาขุดจะกลางเว้นแดดนี่
ว่าว่าเถ่า
แล่นคนเล่นออก
กูน่ะเฮ็ดเวียกกลางคืนกูน่ะ
บ่ได้หลายเด้อ
บ่เชื่อถามกับป้า
ไอ้
ต้องเฮ็ดลังเทื่อกูก็จะเฮ็ดเฮ็ดบ่เฮ็ดกูก็นอนนะ
หดมันเปียกเลยเอาพยางคุ้มมันเด้อเถ่า
อืม
ให้กลางคืนน่ะเออ
งบไว้
เอาคักๆแล้วพ่อเฒ่าเอ้ยยามมันบ่เกิด
โอ้ยันบ่เกิดนะครับ
บ่พลาดให้เบิ่งมัน
บ่พลาดบ่
อืม
การันตีบ่
อืม
หึ
บ่พลาดโลดโลด
คันมันพลาดก็ถือว่าในหมกโม่
เบิ่งเฮาตรวจเบิ่งน้ำแล้วเว้ย
ในในหมกโม่เป็นน้ำเขาหมดแล้ว
เบิ่งโอ้มัน
อย่าเว้า
มันเป็นน้ำในหมกโม่เขาผลิตมา
สภาพมันแห้งแล้วเฮาก็น้ำเลียน้ำอีก
ทอนเมื่ออีลอยน่ะ
อืมๆ
แล้วมึงยากพายาก
อืมอยู่บ่
อืมไปด้วย
อีลอยแล้ว
มันก็ได้เป็น
ไล่คุบไอ้แค่เพื่อนน่ะ
อืม
เห็น เห็นอีโหนดเห็ดปีน่ะขุดเอาในคู่แล้วแล้วไถขึ้นแล้วขุดเอานะฮะไหน
อืม อืม
เนี่ย
อันคุมมาเนี่ยมันผูกหัวหน่อทีน่ะ
อ่า
ต้มกบพี่น้องยายแปรผดอกๆ
เมื่อเท่า
พูดตามคลองตามกระเถาภาคพูดเด้อ จ้อย มันแบบเราพูดอะไรพูดมันแบบนั้นเลย
คืนแรกพี่น้อง ที่ยายแปรสินอนอยู่นี่
ขนาดพันนี่เลขเด็ดๆนะบอกเลยเด้อ
ยายแปรเอ้ย พันให้เลขเด็ดละบอกหน่อยเด้อ เธอเพิ่นบอก แล้วว่าลูกสาวเรามานอนหน้าเราบอกเลข
เอาไปนอนทางรถไฟถึงแล้ว
อืม เฮ้ยน่ะบ่อนนอนที่บนทางรถไถนี่พี่น้อง
ย้ายไปทางรถไถนั่นก่อน น่าจะเอาเมื่อเด้ จักเที่ยวดูผมบ่ได้เอาเอาจักมาตัด
ตัดเป็นทางเนาะ
อืมมันตีแต่ละบ่เบิด
อืมเอาจักมาตัดซะเฮ้ย เอาพี่น้องเมื่อก่อนพอกันคลิปหน้าเด้อจ้ะเด้อ